ถ้าพูดถึงมือสองนะครับ ประเภทมือสองก็ต้อง ตลาดปัฐวิกรณ์นี่แหละครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาช่วง 3-4 โมงนะ ฝนตกด้วยวันนี้บรรยากาศเย็นสบายเลยไม่ร้อน ของเก่ามือสองนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนขยาย ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับ ประเภทสินค้าญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เป็น นาฬิกาของเก่า บางคนเขาก็มาดูว่ามันมีของที่เป็นยี่ห้อดีๆนะครับ อาจจะซุกซ่อนอยู่ในนี้แหละ เห็นบางคนบอกว่าพกแม่เหล็กมาด้วยนะ มาดูดดูว่าอันไหนเป็นทองไม่ทอง แต่มันก็คงลอดตายากนะ เนี่ย มันแล้วแต่คนดูเป็นนะ บางคนเขาชอบนาฬิกาที่มันมีแบรนด์มียี่ห้อครับ คือเขาเอายี่ห้อมันนะ ผมเห็นคนหนึ่งเขาซื้อไปแล้วเขาไปรีวิวนะ นาฬิกา ยี่ห้อดังๆนะครับ เนี่ยบางคนบอกว่ามาเดินของตลาดมือสองทำไม ก็คือเหตุผลตรงนี้นะครับ มันจะมี อะไรดีๆซ่อนอยู่ในนี้แหละ เนี่ยอย่างร้านพวกเนี้ย บางคนเขาดูเป็นเขาก็จะมาเอานะครับ ตลาดนี้ขึ้นชื่อเรื่อง มือสองนะครับ ประเภทเสื้อผ้า แต่เดี๋ยวนี้ก็มีร้านตรงนี้สำหรับขาย ของจิปาถะทั่วไปนะ ก็มือสองล้วนๆแหละครับตรงนี้ รองเท้าแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับ ก็บางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์นะ ผมดูบางยี่ห้อมันก็คือมันเหมือนแบรนด์แต่มันไม่ใช่แบรนด์นะ คือมันไม่ใช่ดังอ่ะ มันเป็นของปลอม แต่ว่าเขาก็ทำสวยราคาไม่แพงนะครับ ก็เราก็อย่าเพิ่งด่วนซื้อ ก็ควรเช็คดูดีๆนะครับ ของเก่าบางชิ้นมันก็ไม่ใช่เก่าจริง ก็มีเก่าปลอมก็มีนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้ ผมเก็บรูปขอไป <laughs> เนี่ย สารพัด ของเก่าต่างๆนะครับ กระเป๋าโกดังญี่ปุ่น ฝั่งโน้นนะ โอ้ เขาเปิดเพลง ด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมไม่รู้นะ ต้องลุ้นกัน ไม่เป็นไรถ้าติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมใส่เสียงพากย์นะครับ โอ้โทรศัพท์เยอะเลย ตลาดนี้ผมก็มาบ่อยนะครับมาบ่อยมากเลยบ่อยบ่อยค่อนข้างบ่อยมากนะครับ ก็เลยต้องเดี๋ยวขอเดินผ่านตรงนี้นะครับ เพราะว่าเพลงดัง ฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็นรองเท้านะ ฝั่งโน้นอะ รองเท้าบางคนเขาก็อาศัยการค้นดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมเห็นเขา กดค้นดูว่ามันใช่ของแท้ไหม นะ บางคนเนี่ยเห็นเขากดดู แล้วเขาก็ดูว่ามันแท้ไม่แท้นะครับ รองเท้าโอ้โหไม่ใช่ถูกๆนะครับพี่น้อง900 950นะเป็นพันเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะแท้อยู่หรอก ดูจากราคา เนี่ย ของแบรนด์ของยี่ห้อดัง ฝั่งโน้นก็300 400นะฝั่งโน้นนะ ไม่ใช่ถูกๆนะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยกองเนี่ยเห็นบางคนเขาบอกว่า เขามาลืมมาคนบางทีเจอทองเลยก็มี แต่ก็ไม่รู้จริงป่ะนะ อันนี้ประมาณ 4-5 โมง 4-5 โมงนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ส่วน ที่เป็นมือสองวินเทจนะครับตรงนี้ ตรง บริเวณนี้ก็จะขายของ มือสองวินเทจนะครับ มือสองญี่ปุ่นนะฮะ ก็ส่วนมากนะครับเดี๋ยว ถ้าเป็นอีกส่วนข้างในก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับถ้าอยากได้เสื้อผ้าก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างกล้องดิจิตอลเนี่ย ที่ผมยังไม่ได้เดินมานะ เนี่ยประเภท กล้องดิจิตอลสมัยก่อนก็หลายตังค์นะครับเดี๋ยวนี้ขายเยอะเลย ตามคลองถมก็เยอะอยู่นะ ผมเคยมาเดินเรื่อยครับตลาดเนี้ยเดินบ่อยมากด้วย ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับ ส่วน ที่เป็นส่วน มือสองวินเทจนะครับส่วนนี้ ก็ค่อนข้างเอิกเกริกนิดหนึ่ง วันนี้คนไม่ค่อยมาคึกคักเท่าไหร่นะ เนื่องจากฝนตกไปช่วงประมาณเช้านะครับช่วงเช้าแล้วก็ ไปบ่ายก็ตกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตลาดนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องเสื้อผ้ามือสองนะครับเสื้อผ้ามือสองเยอะ นะ
เดินข้างหลังเดินจากนู่นหลัง
ถ้ามาที่นี่ก็แนะนำให้ใส่แมสนิดนึงนะครับ เพราะว่า มือสองมันก็รู้ๆกันอยู่นะครับ อาจจะ มีกลิ่นมีฝุ่นมั่งนะ คือเป็นปกติของสินค้ามือสองนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์ก็เปิดทุกวันนะครับ ผมไม่มีวันหยุดนะครับ เขาลืออะไรกันตรงนั้นนะ ส่วนนี้เป็นส่วน ต่อเติมนะเสื้อผ้าแฟชั่นโครงการหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะ ถ้าฝั่งโน้นก็จะเป็นวินเทจนะครับ กว้างอยู่นะตรงนี้ไม่ต้องกลัวฝนนะ ฝนตกไม่ต้องกลัวเลย ผมไม่เดินเข้าไปแล้วกันนะครับ รองเท้าเสื้อผ้านี่ก็ เยอะที่สุดแล้วล่ะที่เนี่ย ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเสียงให้เขาด้วย เดี๋ยวพวกเสื้อผ้าเดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปนึงนะครับ ผมจะไปดูรีวิวให้ดูอยู่ ประมาณตัวละ10 บาท 20 บาทนะ ถามว่ามันดีไหมมันก็พอใช้ได้นะเสื้อ10 บาท 20 บาทแต่มันไม่ใช่ว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่า10 บาทจะเอาให้ดีเป๊ะไม่ดีเท่าไหร่นะ มันก็พอได้ ขอโทษครับ รองเท้านะครับ มันจะเหมือนบน ตลาดนัดติดแอร์ของ ห้างพันทิพย์งามวงวานเลยนะแถวนี้ เพียงแค่มันไม่มีแอร์แค่นั้นแหละคล้ายๆกันเลย โอเคครับเดี๋ยวไปข้างนอกกันนะครับ โอ้ตรงนี้ไง ที่ผมบอกว่าเขาขายแบบประมาณว่านาฬิกาที่มันเป็นของเป็นแบรนด์หน่อย เนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ ราคาแพงนะครับ
ข้อต่ออะไรอย่างเงี้ย ใช่
เนี่ยถ้าออกจากตลาดมาก็จะเป็น ตามระเบียงเนี้ยเขาก็จะมาหลบฝนอยู่ตรงนี้ แหวนวงละ10 บาท แหวน10 บาทสร้อย10 บาทนะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาลื้อมาค้นกันนะ ส่วนมากคนก็จะมาลื้อดูของแท้แหละเผื่อมันฟกเจอเนี่ย10 บาทเห็นไหมข้างใน เนี่ยอันนี้10 บาทเสื้อ10 บาท เดี๋ยวเดินเข้าไปดูสักหน่อยนะแต่เขาเปิดเพลงอะผมไม่อยากเดิน นี่เขาเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวผมออกข้างนอกแล้วกัน อาจจะได้ยินเสียงเพลงลิขสิทธิ์ เนี่ยถ้าเราเดินข้ามมาฝั่งนี้นะ ผมเคยพามาบ่อยนะครับท่านผู้ชมผมมาตลาดนี้ตั้งแต่สมัยที่ตลาดนี้ยังไม่มีเต็นท์แบบนี้นะ ยังไม่มีเต็นท์กลางเป็นกิจจลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเต็นท์ตัวนี้ก็คือบริเวณนี้ก็จะถูกยึดไปด้วย เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลัก10 บาทอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดู บางคนบอกว่า10 บาทซื้อเยอะได้ตัวละ5 บาทไหม มันก็มีช่วงเวลาลดนะมันไม่ใช่ว่ามันจะลดตลอดเวลา มันมีช่วงที่เขาลดราคานะครับ เนี่ย10 บาทเห็นไหม ตัวละ10 บาท เนี่ยเกรดนี้เลย อันนี้10 บาทนะครับ มันก็เป็นพวกเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดเสื้อแขนสั้นอะไรเงี้ย
โอเคครับ
เนี่ย10 บาทนะ
อ๋อคือมัน20แล้วตัว
ผมไม่ได้ดูเนื้อผ้านะเป็นผ้าบางๆตัวละ10 บาทนะครับแต่เขาจะมีส่วนที่เป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็น เนี่ย10 บาททั้งนั้นแหละ ใครอยากได้เสื้อไปใส่ทำงานใส่เล่นใส่อยู่บ้านนะ ไม่ต้องคิดมาก10 บาท ถ้าเกรดดีหน่อยก็50-60นะครับ
เขา
คือส่วนที่มีหลังคา ทุกที่ตรงนี้ก็จะ เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าประมาณ 10 บาท 20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมกำลังหาตัวละ10 บาทอยู่นะ ตัวละ20เมื่อกี้นี้ นี่ท่านผู้ชม5 บาท 5 บาทแล้ว เห็นไหม เนี่ย5 บาท เดี๋ยวจากราคา10 บาทเหลือ5 บาท ลดกระหน่ำเหมือนแจกฟรีเลยนะ ตัวละ5 บาทนะครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ เนี่ย มาวันอื่นไม่มีนะก็บอก ร้านนี้นะครับ5 บาท เดี๋ยวผมขอทำคลิปสั้นแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม